ฉายาของผมเนี่ยที่พันนิกาวานิชตั้งให้เนี่ยของพรรคประชาชนเนี่ย สุทินรู้ไหม วิโรจน์เนี่ยฉายาว่ากริปเพนแห่งพรรคประชาชน แล้ววันนี้เป้าหมายแรกที่จะเอาสสอีสานต้องระเบิดคลังแสงให้ได้ก่อน ชิชะ มาบอกว่าชัชวาลอภิรักษ์มั่นคงเป็นเด็กน้อย ไม่เคยเห็นใหม่เอี่ยมอ่องไม่เคยเห็นชัชวาลในสภา สุทินคลังแสงเอ้ย สุทินเอ้ย คุณไปดูประวัติการมาทำงานในสภาของชัชวาลเสียก่อนเขามา 100% ส่วนสุทินเอ้ย คุณเนี่ยโดดสภาเกินครึ่ง สุทินไม่เห็นชัชวาลตกลงสุทินผิดหรือชัชวาลผิด ต้องให้ชัชวาลเขาไปโดดสภาเหมือนสุทินเหรอเอาหน้าไปโผล่ที่หน้าต่างบ้านสุทินเหรอสุทินถึงจะเห็นถ้าสุทินคลังแสงอยากเห็นชัชวาลให้มาทำงานที่สภาก่อน บัดโท แล้วมาบอกชัชวาลว่าเด็กน้อยสั่งนี่สอนนั่น ผมก็ไปดูสถิติลูกชายพี่สุทินเหมือนกันก็โดดเหมือนกันมาทำงานสภายังไม่ได้เท่าชัชวาลเลย แม่คนของตัวเองมองไม่เคยเห็นความผิดแต่มาจับผิดนิดนิดหน่อยหน่อยเอาคนอื่นไปด่าบนเวที สุทินครับพี่สุทิน คนอย่างพี่เนี่ยไม่ต้องเจอชัชวาลคนอย่างพี่นี่มันต้องเจออย่างผมวิโรจน์นี่
ฝ่ายที่คุยแคะนะครับแล้วก็แกะเก่าตอนนี้ขาสั่นลิกๆแล้วครับว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม วิโรจน์ ลักขณาอดิศร
สวัสดีครับขอนแก่น วันนี้เนี่ยเป็นวันปราศัยพิเศษจริงๆฮะ เพราะว่าคาราวานสองสาย สายคมแฝก ก็มาสบกันกับสายในห้อยทมิน วันนี้นี่เรียกว่าคุ้มสุดคุ้ม เจอทั้งพี่เจี๊ยบเจอทั้งวิโรจน์เจอทั้งสิริกัญญาและยังมีอีกหลายๆคน เหมือนเดิมครับ แต่เดิมเนี่ยผมก็อยากจะพูดถึงนโยบาย แต่เมื่อกี้คุยกับไหมเอี่ยมอ่องชัชวาลอภิรักษ์มั่นคง น้องชายของผมเขาบอกว่าพี่ มันมีเรื่องที่อยากให้พี่เอาคืนให้หน่อย กับพี่ชายของผมคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าสุทินคลังแสง รู้ไหมครับว่า ฉายาของผมเนี่ยที่พันนิกาวานิชตั้งให้เนี่ยของพรรคประชาชนเนี่ย สุทินรู้ไหม วิโรจน์เนี่ยฉายาว่ากริปเพนแห่งพรรคประชาชน แล้ววันนี้เป้าหมายแรกที่จะเอาสสอีสานต้องระเบิดคลังแสงให้ได้ก่อน ชิชะ มาบอกว่าชัชวาลอภิรักษ์มั่นคงเป็นเด็กน้อย ไม่เคยเห็นใหม่เอี่ยมอ่องไม่เคยเห็นชัชวาลในสภา สุทินคลังแสงเอ้ย สุทินเอ้ย คุณไปดูประวัติการมาทำงานในสภาของชัชวาลเสียก่อนเขามา 100% ส่วนสุทินเอ้ย คุณเนี่ยโดดสภาเกินครึ่ง สุทินไม่เห็นชัชวาลตกลงสุทินผิดหรือชัชวาลผิด ต้องให้ชัชวาลเขาไปโดดสภาเหมือนสุทินเหรอเอาหน้าไปโผล่ที่หน้าต่างบ้านสุทินเหรอสุทินถึงจะเห็นถ้าสุทินคลังแสงอยากเห็นชัชวาลให้มาทำงานที่สภาก่อน บัดโท แล้วมาบอกชัชวาลว่าเด็กน้อยสั่งนี่สอนนั่น ผมก็ไปดูสถิติลูกชายพี่สุทินเหมือนกันก็โดดเหมือนกันมาทำงานสภายังไม่ได้เท่าชัชวาลเลย แม่คนของตัวเองมองไม่เคยเห็นความผิดแต่มาจับผิดนิดนิดหน่อยหน่อยเอาคนอื่นไปด่าบนเวที สุทินครับพี่สุทิน คนอย่างพี่เนี่ยไม่ต้องเจอชัชวาลคนอย่างพี่นี่มันต้องเจออย่างผมวิโรจน์นี่ แล้วล่าสุดวันที่ 29 มกราคม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมโกรธหัวหน้าเทงมาก เพราะอะไรรู้ไหม มีดีเบต แล้วถ้าเกิดรู้ว่าสุทินคลังแสงไป ทำไมไม่ส่งวิโรจน์ไปแทนรังสิมันต์โรม จะได้รู้ว่าใครทำงานกับทหารเป็นหรือใครที่มันทำตัวเป็นโฆษกทหารแล้วทำงานไม่เป็น คนอื่นพูดผมไม่ว่า แต่คนอย่างสุทินคลังแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีการไปถามรังสิมันต์โรมว่ารู้หรือยังทหารมีไว้ทำไม เป็นผมนะผมจะถามสุทินกลับว่าตอนเป็นรัฐมนตรีรู้ตัวหรือยังว่าทำอะไรให้ทหารบ้าง งบประมาณปี 67อย่ามาดราม่าเยอะพี่สุทิน ผมไปคุยกันจำได้ไม่ได้พี่สุทินหวังว่าจะต้องจำได้ พลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองเสนาธิการทหารเรือสมัยนั้นให้เกียรติคณะกรรมาธิการการทหารมาเล่าถึงความจำเป็นของเรือฟริเกตมูลค่า 17,500 ล้าน ว่าตอนนี้เรือฟริเกตเราเหลือน้อยแล้ว เรือรบหลวงตากสินเรือรบหลวงนเรศวร30 กว่าปีใกล้จะปลดระวางเรือรบหลวงรัตนโกสินทร์ จะปลดระวางปีนี้ 2569 ปี 67 เอาแผนการพัฒนากองทัพมาให้ดู ผมก็พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล ว่าจำเป็น ด้วยเหตุด้วยผล แต่เรื่องงบประมาณเรายุ่งไม่ได้ ผมก็ไปบอกคุณไหมสิริกัญญา ว่ารายละเอียดที่กองทัพเรือมาชี้แจงเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุดที่คุณไหมสิริกัญญาเนี่ยไหมเพื่อนผมเนี่ย ตื่นตาตื่นใจไปพร้อมกับวิโรจน์พอรู้ข่าวว่าเรือฟริเกตนี้กองทัพเรือจะต่อในประเทศไทย แล้วจะเกิดการจ้างงานคนไทยเกิดการพัฒนาวิศวกรรมไทยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของประเทศไทยลูกหลานของเราที่เป็นคนไทยจะได้ทำงานเทคโนโลยีชั้นสูงดีไม่ดี ไอ้เรื่องแบบนี้คนขอนแก่นยังคิดได้ สิริกัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะไปพิจารณา เพราะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการงบ ผมก็คิดว่าเสมอกันเรื่องของประเทศชาติไม่มีคำว่าพรรค ผมก็แบกหน้าไปคุยกับสุทินคลังแสง ผมบอกว่าแนวโน้มผมตอบไม่ได้แต่แนวโน้มเนี่ยผมเล่าให้กับคณะกรรมาธิการงบประมาณของพรรคก้าวไกลแล้ว ถ้าสุทินคลังแสงมีน้ำอิ้ว มีศักดิ์มีสี แล้วไปอธิบายต่อในครม.เขาจะมีคณะกรรมาธิการในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีมา เขามีสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยมา ถ้ารวบรวมกัน3พรรคกองทัพเรือจะได้เรือฟริเกตงบประมาณ 17,500 ล้านจะผ่านแน่ๆและประเทศไทยเราจะเริ่มต่อเรือรบขนาดใหญ่ด้วยตัวเอง เกิดอะไรขึ้นในห้องกรรมาธิการสุทินคลังแสง เราเป็นพรรคฝ่ายค้านเราไม่ใช่ค้านตะพึดตะพือพอมีข้อมูลว่าจะต่อในประเทศเกิดการพัฒนาการจ้างงาน เป็นโอกาสที่ดีที่กองทัพและประชาชนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันสัดส่วนของพรรคก้าวไกลในขณะนั้นยกมือให้กองทัพเรือทุกคน ปกติถ้าฝ่ายค้านยกมือให้ งบก้อนนั้นจะผ่านฉลุยแต่ปรากฏว่างบปี 67 เรือฟริเกตถูกตัดเข้างบกลางเพราะรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยไม่ยกมือให้เว้ย ผมถึงถามสุทินไง ปากกล้าพูดว่าทหารมีไว้ทำไมเพราะคุณก่อกรรมทำเวรไว้กับทหารเรือ สุทินได้ กล้ามองหน้าลูกประดูหรือเปล่า ยัง เวลารักทหารหรือไม่รักทหาร มันไม่ใช่แค่ดีแต่ปากดีแต่พูดโหนทหารเพื่อหาประโยชน์ทางการเมือง มันต้องดูกันยาวๆทหารถ้าทุจริตวิโรจน์ไม่เอาไว้ใช่ไม่ใช่ ทหารรังแกประชาชนวิโรจน์ไม่เอาไว้ใช่ไม่ใช่ ทหารชั้นผู้ใหญ่กระทืบรังแกทำร้ายทรมานทหารชั้นผู้น้อยพลทหารผมก็ทนไม่ได้แบบนี้ดีหรือไม่ดี ไม่ใช่ไปอวยทหาร ไม่ใช่ว่าจะซื้ออะไรมาเละตุ้มเป๊ะคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อเอาของห่วยๆมาให้แนวหน้าใช้ให้เขาไปเสี่ยงตาย เราเห็นอยู่กับตาจะผ่านให้ซื้อไปได้ยังไง แล้วที่ผ่านมาต้องดูกันยาวๆสมัยก่อนเวลาพลทหารชั้นผู้น้อย ลูกหลานเราที่นั่งตรงเนี้ย มีใครมีลูกเป็นนายพล มีไม่กี่คนน่ะ เรามีแต่ลูกเป็นนายสิบลูกเป็นพลทหาร แล้วเวลาพลทหารถูกทำร้ายร่างกาย เขาเคยแบกใจ ไปฝากความหวังไว้กับพรรคสีแดงหรือเปล่าไม่เคย พรรคสีแดงเคยพูดเคยตามเรื่องให้กับพลทหารที่ถูกรังแกไหมไม่เคย ไอ้สีน้ำเงิน ที่โหนทหารทุกวันเนี้ย พลทหารตัวเล็กๆถูกรังแกพอรู้ว่าไอ้คนรังแกมีดาวเต็มบ่าขามึงสั่นมึงทิ้งพลทหารเลย แต่สำหรับพรรคสีส้มพรรคประชาชนพรรคก้าวไกล เราเอาเส้นของเราขีดคือความยุติธรรม พลทหารถูกรังแกถูกกระทืบ ถูกทำร้าย ใครคนที่สั่งทำร้ายมึงจะเป็นนายพลใหญ่มาขนาดไหนเราก็ไม่หวาดหวั่นกูไม่กลัวกูจะชนกับมึง มึงทำอย่างนี้กับลูกชาวบ้านได้ยังไง ผมถามไล่ไปไม่ไกล ที่เชียงราย 2566 มั้ง พลทหาร ที่ค่ายเมงรายมหาราชกิตติธรเวียงบรรพต ถูกเรียกมาฝึกจนป่วยตายปริศนาเป็นไข้ดินส่งต่อโรงพยาบาลช้า เขาก็ทนายของเขาก็มาทำงานกับคณะกรรมาธิการการทหาร สุทินไม่รู้หรอก วิโรจน์รู้เพราะเป็นคนตามเรื่องให้กับเขา จนเขาได้รับความยุติธรรมศาลมีคำพิพากษาแล้วสุทิน อีกเคสหนึ่งที่ค่ายนวมินทร์ชลบุรีพลทหารวรปัตรพัฒมาสกุลถูกทำร้ายสมองบวมปอดฉีกม้ามแตกกระดูกสันหลังหักซี่โครงหัก ถูกซ้อมอย่างทรมาน พรรคแดงพูดอะไรไหมไม่ กลัวเลียท็อปบูททหาร พอเห็นเป็นนายพลสุทินหัวหด มีแต่พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลที่ต่อสู้ให้กับพลทหารวรปัตรพัฒมาสกุล พลทหารศิริวัฒน์ใจดี อยู่ดีๆถูกครูฝึกเตะ สลบ เป็นลมแดดถูกจับไปตากแดดจนตาย ก็มีพรรคประชาชนเนี่ยที่สุทินด่าว่าเกลียดทหารเนี่ยช่วยเหลือทหารพรรคเพื่อไทยทำอะไร ผมอยากจะรู้ ผมไปดูหน้าข่าวไม่มีข่าวของพรรคเพื่อไทยปกป้องความยุติธรรมของพลทหารเลย ขนาดยุบสภาแล้วนะ ล่าสุดพลทหาร ที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ ถูกลุมทำร้ายจนตาย เขาก็ยังมา ปรึกษาพวกเราก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่พรรคสีส้มนี่แหละ ที่คอยเรียกร้องจนสุดท้ายไอ้ครูฝึกที่มันทำร้ายถูกดำเนินคดี พรรคสีแดงทำอะไรน้ำเงินทำอะไรสีฟ้าทำอะไรสีเขียวทำอะไร ทำไมพอดีพอเวลาทหารชั้นผู้น้อยโดนรังแกมันต้องมีแต่พรรคสีส้มที่ไปคอยยืนด่านหน้าปกป้องพวกเขา เราสนใจที่ความเป็นคนเราสนใจที่ความยุติธรรมดาวบนบ่ามีไว้ทำหน้าที่ไม่ได้มีเอาไว้รังแกชั้นผู้น้อย และนี่คือจุดยืนของพรรคประชาชนใครทำงานกับผมจะรู้ดี ไอ้ล่องรอยการทุจริต ไม่ว่าจะเป็นการซื้อยุทโธปกรณ์ ผมก็ต้องขอบคุณนายทหารน้ำดี นายพลนายพันที่ดีมีอยู่เต็มกองทัพก็ส่งข้อมูลมาให้บอกว่า ถ้าซื้อตัวนี้มันจะทำงานร่วมกันกับตัวอื่นไม่ได้นะเพราะมันจะต้องสื่อสารส่งข้อมูลระหว่างกันมันต้องปฏิบัติการร่วมตัวนี้ซื้อแพงกว่านะตัวนี้คุณภาพไม่ดีสงสารคนปฏิบัติงานหน้างานจะใช้ของไม่มีคุณภาพ ขนาดอุปกรณ์ห้ามเลือด พรรคไหนพูดว่าให้ใช้ทูนิเก้ที่มีความสามารถในการห้ามเลือดดีกว่าไส้ไก่ก็เป็นพรรคสีส้มพรรคประชาชนเหมือนเดิม ก็ต้องขอบคุณทหารชั้นดีทหารน้ำดีทหารสุจริตที่ไว้วางใจและทำงานร่วมกันกับพวกเราได้เป็นอย่างดี และนี่แหละครับคือการทำงานในรูปแบบใหม่ ระหว่างคนที่เลียทหาร อวยแต่ทหารที่ไม่ดีไม่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่นอนคดไม่รู้นั่งคูไม่เห็นเวลาเจอเหตุในการทุจริตในกองทัพ สำหรับผม ผมยืนยัน อะไรที่ดีเดินหน้าต่ออะไรที่ไม่ดีใหญ่แค่ไหนไม่รอดสายตาวิโรจน์แน่นอน ดังนั้นครั้งนี้สุดท้ายแล้วไม่ต้องพูดว่ามีทหารไว้ทำไม แต่ผมต้องถามสุทินและพรรคทุกสีสีแดงสีน้ำเงินสีฟ้าสีเขียวที่ผ่านมาคุณทำอะไรให้กับทหารบ้าง ถ้าอยากได้การทำงานแบบมืออาชีพกับทหาร อยากเห็นทหารชั้นผู้น้อย ถูกดูแลให้มีศักดิ์ศรี มีรายได้ที่ดี ไม่ถูกรังแก นายทหารชั้นนายพันนายพลที่ตั้งใจทำงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำกองทัพให้เป็นกองทัพมืออาชีพ เป็นกองทัพที่ปกป้องอธิปไตย เป็นกองทัพของประชาชน 8 กุมภา กาได้พรรคเดียว 8 กุมภากาได้พรรคเดียว กาพรรคประชาชนสองใบ แล้วตั้งรัฐบาลประชาชนไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
เสียงดังๆให้กับวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอีกครั้งหนึ่ง
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า